<laughs> ผมเคยอ่านเจอในในหนังสือว่ากล้วยหอมเนี่ยหนึ่งร้อยกรัมในอดีตเขามีการเอากล้วยหอมมาตรวจหาวิตามิน
โทษที ค่ะ อ๋อ
เมื่อสัก สี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยกล้วยหอม หนึ่งร้อยกรัมมีปริมาณวิตามิน
ค่ะ
บี สิบสอง สมมุตินะฮะว่า แปดสิบ ส่วน แต่ปัจจุบันเนี่ยพอหนึ่งปีหนึ่งเก้าเก้ากว่ามาทำซ้ำอีกทีเนี่ยในหนึ่งร้อยกรัมเหลือเพียงไม่ถึง ยี่สิบ ส่วน คือปริมาณวิตามินในผลไม้มันลดลง
ก็น่าจะเป็นจาก
การใช้ปุ๋ยเคมี
เอ่อดินค่ะ ดินค่ะ
ปุ๋ยเคมีมากเกินไปอะไรพวกนี้
ดิน ปุ๋ยเคมีน้ำยา
เพราะ
เราไม่รู้เขาผสมอะไรเข้าไปในดินบ้าง
เพราะฉะนั้นแล้ว
เพื่อที่จะเร่งให้มัน เอ่อ เจริญเติบโต เร่งให้มันมีการออกผลเยอะ
เท่ากับว่าจริงๆแล้วถึงจะกิน สี่ร้อย กรัมก็ยังต้องเลือกแหล่งที่มาของผักผลไม้เหล่านั้นอยู่ดี
อ๋อ หมอแนะนำ ถ้าเป็นไปได้นะคะ
<laughs>
คือถ้าจะเลือกซื้อผลไม้ทุกวันนี้หมอจะบอกว่าออร์แกนิคก็ไม่ใช่ออร์แกนิค
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะบ้านเราไม่ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> ยากมากยากมากที่จะปรับดินอย่างนั้น
ยากมากใช่ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นกิน abso เหอะ
<laughs>